الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الحمد لله Klik mari semula, iaitunya hari ini อักซามุฮูและประเภทของมัน อัลอิรอบ ประเภทของอัลอิรอบ ขอไฟครับ นิดนึงครับ อ่าอัน ประเภทของมันฮูวะอักซามุฮู ฮูก็คือของมัน ว่าและอากซามุประเภทของมันประเภทของอิรอบเนี่ย มีกี่ มีกี่มีกี่ตัวมีเท่าไหร่ ก็คือมี อัรบะอะตุนมีสี่มีอะไรบ้างหนึ่ง รอฟอุน สองนัสบุน สามค็อฟดุน ยัซ เนี่ย ประเภทของมันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งรอฟอุนสองนัสบุนสามค็อฟดุนสี่ยัซมุน ฟะลิลอัสมาอิมินซาลิกะ maka bagi isim-isim itu min zalika setengah daripadanya uh, setengah daripada demikian itu uh, สำหรับ uh, คำนามนั้น มีอยู่ในนั้นด้วยมีอยู่ในสีนี้ด้วยมีอะไรบ้างหนึ่งอัรฟอูเนี่ยรอฟอู สองอันนัสบูก็คือนัสบูเนี่ย สามอัลค็อฟดู อ่ามีสามนะสามอิสมีสามหนึ่งอัรฟอูสองนัสบูสามค็อฟดูวะลาญัซมะฟีฮาและไม่มีญัซัม ในสีนี้ไม่มีญัซัม วะลิลอัฟอาลีและสำหรับคำกริยาวะลิลอัฟอาลีและสำหรับกริยานั้นมิงซาลิกามาจากสิ่งดังกล่าวด้วยมีอะไรบ้างอัรรฟอูอ่านี่มี สองอันนัสบู เนี่ย สามอัลจัซมู วะลาคอฟดอฟิฮะและไม่มีคอฟัตอยู่ในของฟิอี วะอะกูลู นี่อันนี้ ผู้อธิบายในเนี้ยเขาว่าอะไรอันวาอุลอิรอบี ชนิดของอิรอบนั้นอัลลตีตะกออู ที่ ตกอยู่ฟิลอิสมีที่ตกอยู่ในอิสม วัลฟิอะไรคืออิสมก็คือคำนามวัลฟิลีและคำกริยาจามีอันทั้งหมดนั้น อัรบะอะตุนมีสี่ นะ ชนิดของอิรอบอิรอบคืออะไรอิรอบคือการเปลี่ยนแปลงของคำ คำอะไรบ้างก็คือคำ นาม วัลฟิลีและคำ กริยาทั้งหมดนั้นมีสี่ทั้งหมด หนึ่งอัลรอฟอูสองอันนัสบูสามอัลคอฟดูสี่อัลจัซมู วะลิกุลวาฮิดิน และทุกๆใน ทุกๆหนึ่งใน หนึ่ง ทุกวะลิกุลวาฮิดินและทุกทุก หนึ่งในชนิดเนี่ยชนิดมีสี่มีสี่ใช่ไหม ทุกๆในหนึ่งหนึ่งในสี่นั้น ก็คืออยู่ใน อะไรนะอันว่าก็คือชนิดของ อิรอบทั้งสี่เลย มะนะฟิลลูกะห์ มีความหมายด้านภาษาวะมะนะฟิอิสติลาฮินนุฮาตีและ มีความหมายใน ทางวิชาการของอันนุฮาตอันนุฮาตณที่นี้คืออะไรก็คือบรรดา ผู้รู้ในด้านนะฮูก็คือในด้านไวยากรณ์ภาษาอาหรับ เอาเรามาดูหน่อยอัลรอฟอุคืออะไรอัมมัรรอฟอุฟะฮุวะฟิลลุกะติ Adapun arrafa itu maka ialah pada lughah, pada bahasa arraf'u ในทางภาษานั้นมีคืออะไรอัลอูลูmakna apa makna apa al-ulu หมายถึงอะไรอัลอูลูก็คือสูงทรงสูงสูง วารติฟาอะเกะอังกะก็คือยกขึ้น วะฮุวะฟิลอิสติลาและมันมันวะฮุวะและมันมันก็คือกลับไปหาอัลรอฟอุและมัน ฟิลอิสติลาในทางวิชาการนะ ตะกอยยูรุมักซูซุนก็คือการเปลี่ยนแปลงมักซูซุน ตะตะกอยยูรุน การเปลี่ยนแปลงมักซุสโดยเฉพาะนะตะกอยุรุน berubah maksusun uh, apa yang tertentu alamatuhu apa ni alamatuhu สัญลักษณ์ของมันสัญลักษณ์ของนี่ตะกอยุรนี่อัดดัมมะตุอ่า ขออภัยอาลามะตุฮูสัญลักษณ์ของมันสัญลักษณ์ของอัลรอฟอูเนี่ย เราจะรู้ว่ามีอะไรบ้างอัดดัมมะตุอ่าถ้ามีดัมมะแน่นอน เราจะเรียกว่าดัมมะ รอฟอเลย วามานาบาอันฮาและสิ่งที่ นาบา สิ่งที่แทนจากมันนะ วะซะตะอริฟูกอริบันและคุณจะรู้ ในเร็วๆนี้นะในอันใกล้นี้มายานูบุอานิดัมมะติฟิลฟัสลิลอาตีใน ช่วงเวลาใกล้ๆนี้ อินชาอัลลอฮ์นะอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าอัลลอฮ์พึงประสงค์ วะยะกออุรรฟอุฟีกุลกุลลิมินัลอิสมิวัลฟิอลี รอฟเนี่ยมันจะอยู่ในทุกๆในคำ คำนามอิสมคำนามวัลฟิอลีและคำกริยานะฮูอย่างเช่นยากูมูอาลียุน คำว่ายากูมูนี่เป็นเฟอลก็คือคำกริยา และมีอะไรอยู่ข้างหลังนี้ก็คือรอฟเนี่ยรอฟนี่รอฟนี่รอฟรอฟกับอะไรรอฟกับดอมมะรอฟกับดอมมะนี่เฟอลเขาว่ารอฟกับดอมมะอาลียุน อาลียุนเป็น คำนามหรือ คำกริยา อ่าเรารู้มาแล้วนะก็คือเป็นคำนามเพราะ เป็นอะไรนะเพราะมีตันวีนอาลียุนอ่าก็เป็นรอฟะเหมือนกัน เราหนึ่งเราจะรู้ว่าอิเซมหรือคำนามเนี่ยก็คือมีตันวีน สองมันมีรอฟะนี่รอฟะนี่รอฟะนี่อาลียุน รอฟะด้วยอะไรด้วยดอมมะ อ่ะสองตัวอย่างที่สองก็คือยัสดาฮูอ่ะขอไปนิดนึง ยากูมูหมายถึงอะไรยืน ใครยืน อาลียุนก็คืออาลีนี่ยืนกำลังยืนนะ สองยัสดาฮู อัลบุลบุลูยัสดาฮูหมายถึงอะไรยัสดาฮูหมายถึงร้อง ก็คือเป็นคำนามหรือคำกริยาอ่าแน่นอน เป็นคำกริยา รู้ได้ไงเท่ามันเนาะ Iaitu ni rafa' ni. Rafa' kat dhammah. Ha, rafa' dengan dhammah. Al-bulbulu. Al-bulbulu ni jadi apa? Jadi isim jadi fi'il. แน่นอนเป็นอิสมรู้ได้อย่างไร เพราะมีอาลิฟลามนี่มีอาลิฟ ลามอาลิฟลามเป็นอิสมแน่นอน แสดงว่าทั้งสองคำนี้ทั้งคำกริยาและคำนามเนี่ย เป็นทั้งเอ่อเป็นรอฟะทั้งสองเลย ยัสดาฮูฮูอ่าเขาว่ารอฟะด้วยดอมมะ อัลบุลอัลบุลบุลูนี่ลูลูลูนี่ลูข้างหลังเนี่ย เขาเรียกรอฟ รอฟด้วยด้วยอะไรด้วยดอมมะอ่า สองอันนัสบุคืออะไร ฟิลลุกะอัลอิสติวา หมายถึงอะไรทางภาษาอัลอิสติวาหมายถึง อ่าซาโม นะซาโม ataupun ah gapo istiwa ni sama wal istiqamah ah gapo istiqamah ni berdiri ataupun istiqamah ประจำนะ วะฟีอิสติลาฮีในทางวิชาการก็คือตากอยยุรุนมักซูซุนคือการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอาลามะตุฮุอัลอัลฟัตฮะตุ อ่าสัญลักษณ์ของมันสัญลักษณ์ของอันนัสบุก็คืออัลฟัตฮะตุวามานาบาอันฮาและสิ่งที่ทดแทนจากมันได้ก็คือสิ่งที่ทดแทนจากอัลฟัตฮะได้ วายกออูอันนัสบุและอันนัสบุเนี่ยตกอยู่ในอะไรในอะไรกุลลิมินัสมี ในทุกทุกของคำกะคำนามและคำกริยาไอดอนเช่นกัน นะฮูลัน ลัน ไม่ จะไม่อุฮิบบะอัลกะซะละ ในล่ะ นาซับตรงนี้หนึ่งอัลอุฮิบบะอุฮิบบะนี่เป็นคำนามหรือคำกริยาอ่าเป็น คำกริยาอุฮิบบะ นี่บานี่ อัลกะซะลาก็เป็นนาซับเหมือนกันเป็นอีอ่าเป็นอิสมหรือเอเป็นคำนามหรือคำกริยา ตอบว่าเป็นคำนามเพราะมีอาลิฟลามนี่อาลิฟลาม อ่านี่ อุฮิบบะเป็นนาซับนาซับอะไรนี่อุฮิบบะบาบาบาเนี่ย เป็นนาซับด้วยฟัตฮะ อันนี้เฟเอ เฟเอนี่ก็คือนาซับด้วยฟัตฮะ อัลกะซะลา คำนามใช่ไหมอ่าเขาเรียกนาซับเหมือนกันนี่นาซับเนี่ยลาลาลาเนี่ย อันนาซับด้วยฟัตฮะ เนี่ยอ่านี่ของรอฟยากูมุอาลียุน แล้วก็นาซับอุฮิบบะอัลกะซะลา ครับ สามอัลคอฟดู อัลคอฟดู อะไรคืออัลคอฟดู ฟะฮุวะฟิลลุกะ ซึ่งมัน ในทางภาษานั้นก็คืออะไรอัส อัตตะอัตตะซัฟฟุลุก็คือล่าง ล่าง ล่าง วะฮุวะฟิลวะฮุวะฟิลอิสติลาห์และมันในทางวิชาการนั้นตะฆอยยุรุนมักซูซุน การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ อาลามะตุฮุ สัญลักษณ์ของมันสัญลักษณ์ของอัลญะซัมเนี่ย อะ ขอไฟตะกอยรุนมักซูซุนอาลามะตุอัลกัสรอตุอ่านะ เนี่ย นี่หนึ่งตะกอยรุนมักซูซุนอาลามะตุอัลกัสรอตุวะมานาบะอันฮา คอฟอ่าสิ่งอ่าการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอาลามาตุฮูสัญลักษณ์ของมันนั้นสัญลักษณ์ของอัลคอฟดุอัลกัสรอตุคืออัลกัสเราะห์วะมานาบะอันฮาและสิ่งที่ทดแทนจากมันได้วะลายากูนุอิลลาฟิลอิสมี อะคอฟะนี้ จะไม่ได้อยู่กับสิ่งอื่นใดเว้นแต่อยู่จะอยู่ในอิสมเท่านั้นจะไม่มีในฟิอลอัลคอฟัตนี้จะไม่อยู่ในฟิอล นะฮูเช่น ตะอัลลัมตุมินัลกะซูลีไหนล่ะ ไหนล่ะคอฟะในประโยคนี้ก็คืออัลกะซูลีลีเนี่ย หมายถึงอะไรตะอัลลัมตุฉันรู้สึกเจ็บปวดอ่าตะอัลลัมตุฉันรู้สึกเจ็บปวดเจ็บปวดจากอะไรมีนัลกะซูลีจากความ เกลียดคร้านจากมาละตะอัลลัมตุ saya rasa sakit daripada malas. Ah, rasa sakit malas ni, bukan tak sedap malas. Nah. Ah, ไปต่อวะอัมมัลญัซมุฟะฮุวะฟิลลุกะติ และ อัลญะซัมเนี่ยฟะฮุวะฟิลลุกะในทางภาษาคืออะไรอัลกอตอูหมายถึงอะไรอัลกอตอูหมายถึงเกลือ potong นะสมัยต้อง potong ภาษาเสียต้องเอ่อ ตัดนะเป็นท่อนท่อนวะฟิลอิสติลาฮิตะกอยรุนมักซูซุน ในทางภาษาคืออะไรตะกอยรุน มักซูซุนการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอาลามาตุฮู สัญลักษณ์ของมันนั้นสัญลักษณ์ของอัลญะซัมเนี่ยอัสสุกูนคืออัสสุกูนวะมานาบะอันฮูและสิ่งที่ทดแทนจากมันได้ วะลายากูนูและมันจะไม่เป็นอัลญะซัม อ่าญะอ่าญะซัมจะไม่เป็นหรือหรือจะไม่อยู่อิลลาฟิลฟิลมุฎอริ เว้นแต่มันจะอยู่ในฟิลมุฎอริฟิลฟิลก็คำกริยาอัลมุฎอริ คำกริยาในปัจจุบันนะฮู ลัมยะฟุซมุตะกาซิลุน ไหนล่ะ ในประโยคนี้ไหนล่ะ อัลญะซัมก็คือยาฟุซฟุซ เนี่ยฟุซเนี่ย เป็นญะซัมเป็นฟิอลหรืออิสมแน่นอนตอบว่าเป็นฟิอลฟิอลอะไรฟิอลมุฎอริลัมยะฟุซทำไมล่ะ ในไม่มีลัมอยู่ข้างหน้าก็เลยต้องเอาว่าลัมยะฟุซมุตะกาซิลุนหมายถึงอะไร ไม่ประสบความสำเร็จคนอะไรมุตะกาซิลคนที่เกียจคร้านฉะนั้นถ้าเราจะ ประสบความสำเร็จเราต้องขอดุอาให้ห่างไกลจาก ความ เกียจคร้านอ่า minta doa kepada Allah Ta'ala jauh daripada tadi ada apa? Daripada malas. Ah ni sikit lagi. Nah, saya lakukan saat ni. เมื่อกี้ผมข้ามนิดนึงยากูมูอาลียุนหมายถึงอะไร อาลีนั้นกำลังยืนยัสดาฮุลอัลบุลบุลูยัสดาฮุ กำลังร้องโดยนกก็คือนกเนี่ยกำลังร้องนะอัลบุลบุลูเป็น ชื่อชนิดหนึ่งชื่อนกชนิดหนึ่งอ่าครับ แล้วก็มาตัวนี้ต่อลันอุฮิบบะอัลกัสลาลันจะไม่ฉันอ่าลันจะไม่อุฮิบบะ ฉันชอบอัลกัสลา อ่า ความเกียจคร้าน จะไม่ฉันชอบอัลกัสลาแสดงว่าหมายถึงตรงนี้ก็คือว่าฉันจะไม่ชอบ ฉันจะไม่ ฉันจะไม่มีวันชอบอัลกัสลาความเกียจคร้าน อ่ะนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปนี้ อ่า อารอฟอูเนี่ยยากูมูอาลียุนอ่าเขาเขาเรียกอะไรรอฟด้วยดอมมะยากูมูมูมูรอฟด้วยดอมมะอาลียุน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 รอฟด้วยดอมมะ ยัสดะฮูฮูฮู อ่ารอฟด้วยดอมมะ บุลบุลลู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 รอฟด้วยดอมมะอันนัสบุ เนี่ยตัวอย่างของมันก็คือลันอุฮิบบะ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 อ่านัสด้วย ฟัตฮะอัลกัสลา ลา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 นัสด้วยฟัตฮะ สาม อ่าไปต่ออ่าตะอัลลัมตุมินัลกาซูลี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 คอฟัดด้วยกัสเราะห์ อ่าลัมยะฟุซฟุซฟุซ อ่า เขาเรียกอะไรจาซันด้วยสุกูนอ่า หากผิดพลาดประการใด อ่า kalau ada silap salah saya minta maaf belaka deh. Uh, InsyaAllah saya akan waktu baik pula uh, ข้อสอบออนไลน์ InsyaAllah ในนี้จะเป็น อ่าอะไรนะครับอ่า หลังจากนี้ผมก็จะออกข้อสอบ ออนไลน์ ในเรื่องอะไรนะครับในเรื่องในในเรื่องอันวาอุลอิอราบี วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์